ใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน สูตรลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขี้ป้อนอะเป็นไหม
เจ๊ตะเกียบก็มี มือก็ไม่ขาด จะป้อนเพื่อ
ขี้ป้อนอะเป็นไหม
หลับตาดิ
หวานก็เป็นเหมือนกันเลย
อีกชิ้นไหมคะ
โอ้ยเนี่ย ฟักฟิวหมด
เอา ไอ้หนุ่ม กินข้าวมายังอะมา จอยกันไหม
กินแล้วครับ ผมจะมาบอกทุกคนว่า ผมขอลาออกนะครับ มันคงหมดเวลาของผมแล้วครับ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ผมก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำที่นี่อีก ขอโทษนะครับเฮีย สำหรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเลยครับ
ฉันก็ต้องขอโทษแกเหมือนกันว่ะ กับเรื่องที่ทำไป ฉันไม่ได้ตั้งใจหรอก ฉันมันห่วยเอง
ทุกคนมันก็ห่วยกันทั้งนั้นแหละครับเฮีย เราขอโทษนะม่าน
ขอโทษทำไม
ที่ ที่ผ่านมาเราไม่จริงใจกับม่าน ขอโทษนะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องลาออกก็ได้นะ พ่อยังต้องเป็นคนเก่งๆคอยช่วยอยู่อ่ะพัด
เราคงไม่กล้ามองหน้าคนอื่นอะ อย่างน้อยก็ สักระยะหนึ่งอะ แต่ถ้าทุกอย่างมันผ่านไปได้อะ เราจะกลับมาร่วมงานกับม่านนะ แล้วก็เฮียด้วยนะครับ ผมขอเตือนทุกคนไว้อย่างนะครับ ไม่รู้ว่ากฤษณะจะไปขุดเจอเมื่อไหร่ ว่าใครเป็นคนได้หลักฐานนี้มา ระวังตัวด้วยนะครับ ขอตัวครับ คุณ
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ผมคงต้องยอมให้คุณจริงๆนะ
ยอม
ก็ยอมให้คุณไง ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีกับสายรุ้งม่านหมอกแล้วก็คนอื่นๆเนี่ย มันคงเป็นสิ่งที่ผมต้องการเหมือนกัน
จะหล่อไปไหนครับเนี่ย
ถ้าหล่อเนี่ย จะไปไหนก็ได้ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ผมจีบคุณแล้วล่ะ
บุคลิกไหนครับเนี่ย ไว้เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
อืมเจ๊อะ
เทไปเททิ้ง ฟ้าใส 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 ใส่ลุง ใส่ลุงอยู่ไหม
เจ๊ ทำอะไรของเจ๊เนี่ย
ก็ลองเช็คดูไงว่าสายรุ้งหายหรือยัง พอเรื่องแม่ก็คลี่คลายแล้วไงเล่า
เออจริงว่ะ งั้นเดี๋ยวผมช่วย ปลายฝนยู อยู่เปล่า ปลายฝน Storm bro are you there
อะไรกันเนี่ยทำอะไร
เฮียก็ลองดูไงว่าสายลงเขาหายจากอาการห้ามคนหรือยังอะ Storm Storm เฮีย ผมว่า ชีหายแล้วว่ะเหลือม่านหมอกคนเดียวแล้วเนี่ย
อืม ฉันว่าหายแล้วเงี้ย
สำเร็จดีเงี้ย
หายบ้าอะไรล่ะ ไร้สาระ
โอ้
ไอ้เรื่องแม่อะเราก็สบายใจแล้วแหละ แต่ว่าฟ้าใสยังอยู่กับทุกคนเหมือนเดิมจ้า ไม่ไปไหนเลยจ้า
สตอมก็โผล่ฟ้าใสก็มา
แต่เรื่องมันก็ถูกต้องอย่างที่แม่ต้องการแล้วนะ ถ้าเราจะเป็นอย่างนี้ต่อไป เราก็โอเคนะ ช่างมันเถอะ
ปลายฝนก็มาว่ะ
ครบเลย นี่หนักกว่าเดิมหรือเปล่าเฮีย
ก็ยังเหลือทฤษฎีของพ่อไง Where there is love, there is life.
ที่ไหนมีความรัก ที่นั่นมีชีวิต มหาตมะคานธี
<laughs> พลังแห่งรักใคร่ มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกๆอย่าง
โอ้ย
โอเค แล้วตอนนี้ลูกรู้สึกยังไงอะ
รู้สึก รู้สึกอะไรคะ
ลูกรู้สึกยังไงกับซันบ้าง
พ่อ
พ่อบอกแล้วไง ไม่ว่าวิธีไหนที่จะทำให้ลูกหายเป็นปกติได้อะพ่อพร้อมที่จะลอง
คุณพามาทำไมดึกดื่นป่านเนี้ย Exhibition คุณยังไม่ได้เปิดแสดงนี่
ก็ถือว่าเป็น soft opening ไง มาเหอะผมมีอะไรให้คุณดู คุณคุณหลับตาก่อน
คุณเนี่ย
โอ้แน่ลืมตาได้
Cumulus stratus nimbostratus Irisation cumulonimbus.
ก็อย่างที่พ่อคุณถามมาแหละ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับผม ไม่ใช่แค่ม่านหมอก แต่ผมหมายถึง สายรุ้ง สตอร์ม ปลายฝน ฟ้าใส ครั้งนี้ผมต้องการคำตอบ ไม่ใช่เพื่องาน ไม่ใช่เพื่อพ่อคุณ แต่เพื่อตัวผมเอง คุณทั้งห้าคน รู้สึกยังไงกับผม
ทั้งสี่คนก็ตอบคุณไปหมดแล้วนี่
แล้วคุณล่ะม่านหมอก คุณรู้สึกไงกับผม
ม่านหมอกเหรอ ม่านหมอกจะลอง เปิดใจให้คุณละกัน
แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดีและฉันตั้งใจจะมองต่อไปอย่างนี้กี่ฤดูกาลกี่วันผ่านผ่านจะสวยงามเสมอไป
ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามคุณอยู่เหมือนกัน ถ้าฉันหายเป็นปกติ ก็ต้องเหลือแค่ บุคลิกใดบุคลิกหนึ่งเท่านั้น
คุณไม่ต้องถามผมต่อหรอก ผมเลือกไม่ได้หรอก
คงไม่ได้หรอกซัน คุณต้องตอบนะ คุณต้องเลือกว่าใครจะเป็นบุคลิกสุดท้าย คงถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณต้องเลือก ว่าคุณรักใครมากที่สุด
ก็ได้ชวนมาเนี่ยก็อยากจะปรึกษาเนี่ยแหละ ไม่รู้ทำไงดีอะเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยอะ
ผมเลือกฟ้าใส สนุก น่ารัก สดใส ไร้มลภาวะ
หรือไม่ตอมไหม feel หลัวแห่งชาติอะอยู่ด้วยห้องอบอุ่นน่าดูอะ